อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมด้านหน้าตัวรถกันค่ะ ตามอาจิไปดูด้านหน้ากันเลยได้เลยค่ะ ไป อึบ นี่ แล้วก็ใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมของทาง King Long คันนี้ก็สามารถดูได้แล้วก็สแกน QR code ด้านนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญเลยไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้นค่ะ ใครที่อยากจะเข้ามาลงทะเบียนทำการ test drive ค่ะ กับตัวกระบะ EV คันนี้ก็มาได้นี่เลย เดี๋ยวทิ้ง QR code ไว้ให้นะคะ ป่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวด้านหน้ากัน ทางฝั่งด้านหน้าเนี่ย เปิดฝากระโปรงขึ้นมา แล้วบอกว่ายังไงดีหุย โอ้ ว้าวมากตรงไหน ว้าวตั้งแต่อันนี้เลย นี่ ตัวโช้คค้ำแผ่นซับเสียงทางสีดำด้านบนตรงนี้ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างเนี่ยเขามีตัวฟอยล์กันความร้อนด้วยนะระบายความร้อนและคือนี่เลยตัวแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ในตัว King Long คันนี้เป็นกระบะนะ และเป็นกระบะ EV คันแรกในไทยด้วย คันนี้มีอะไรมาบ้าง ก็ทางฝั่งของข้อมูลการใช้งานต่างๆนะ จะอยู่ที่การขับขี่ค่ะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 250 กิโลเมตรนั่นเอง แล้วก็ maximum speed ค่ะ อยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเป็นการใช้งานของตัวรถในเชิงพาณิชย์ที่ไว้ใช้ในเมืองได้ด้วยคันนี้ แล้วก็แรงม้าค่ะ อยู่ที่ 107 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นABS EBD ค่ะ แล้วก็ยังมี ระบบความปลอดภัยคือถุงลมนิรภัยให้อีก 2 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว กระบะคันแรกในไทยที่เป็นในรุ่น King Long นี่เป็นยังไงกันบ้างคะ จะบอกว่าคันนี้นะ ใครที่อยากจะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเข้ามาดูตัวรถค่ะ ก็สามารถมาได้ที่นี่เลยค่ะ TNP Car ค่ะ นี่ก็ไปได้เลยที่เพชรบุรีตัดใหม่นั่นเอง ใครที่หาไม่เจอค่ะ search ใน Google ได้เลย หรือว่า search หาในเว็บไซต์ได้เลยว่า TNP ค่ะ เดี๋ยวอาจิทิ้งลิงก์ในการไปที่โชว์รูมได้เลย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เรายังอยู่ในงานนะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ 29 30 นี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ไม่ได้มีแค่รถ EV ที่เป็นกระบะคันแรกให้ดูอย่างเดียวนะ ยังมีในรถส่วนในรุ่นอื่น ๆ ที่เป็น High Supercar พวกนี้ก็มีให้ดูด้วย ใครที่สนใจก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม TMP Car ด้วยนะคะ ที่ให้อาจีได้พาทุกท่านมารับชมกับกระบะ EV คันแรกในไทยค่ะจะบอกว่าราคาเนี่ย นี่จับต้องได้อย่างแน่นอนเลย ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้สะดวกสบายค่ะ และที่สำคัญประหยัดอีกด้วย ใครที่สนใจก็มาที่นี่ได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ